เอาสวัสดีเราสวงนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกับผม Marker อีกเช่นเคยนะครับกับ Devil may cry 3 ในเรื่องของ Vergil ใน part ที่ 7 แล้วนะครับเอาละขอดูคอสต้นไม้ก่อนสิ อยากลองอัพปืนบ้างฮะนี่ Spiral Sword เลยอัพเลยครับโอเค นะ เอาละไปเริ่มภารกิจกันเลยไป ทางปิด ไอ้มันหมักหรือเปล่านั่นไงวะละเอาไปวุ้นมาครับมาเดี๋ยวก่อนนะยิงก่อนแล้วก็ไล่ด้วยคลิกไปอะไรวะเนี่ยมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยิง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  ยิงไปครับยิงไปยิงไป โอเค ยิงไปครับยิงไปยิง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  ไอ้ตัวเวทนี่นะเฮ้ยมันจะระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหลบได้ <laughs> ไม่โดนหรอกเฮ้ย เกือบโดนมา Stinger เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน นี่ไง เดี๋ยววุกลูน่าเฟส ไล่ด้วยคิกต่อยต่อยเฮียโอ้โหโดนไปเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ด้วยคิกไปแตกครับนี่ไง มาสิ วู้ไอตัวเวทนี่ไงเดวิลทิกเกอร์เตะไปต่อยต่อยเฮียต่อยต่อยฮ่าเรียบร้อยไล่ด้วยคิกต่อยต่อยเฮ้อเชื่อมาสิต่อยโอ้โหโดนไปเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ด้วยคิกต่อยต่อย ฮ่า ไล่ด้วยคิกนี่ไงไล่ด้วยคิกไล่ด้วยคิกต่อยโอเคเรียบร้อยครับ โอเคไปกันต่อเลยดีกว่านะ ทางนี้เราไปตรงไหนนะโอเคโดนด้านล่างครับ โอ้ยจอย บ้าเอ้ยโอเคลงไปครับลงไปลงไป ตะกี้สีแดง Secret Mission นะครับขอไม่เล่นแล้วกันนะฮะรู้สึกว่ามันจะยาก โอเค ลงไปครับลงไปแล้วก็มาตรงนี้นะฮะน่าจะใช่แล้วล่ะตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้แหละ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผมอย่าไปสู้เลยฮะเสียเวลาเพราะมันไม่ได้บังคับเรานะครับผม โอเค มาตรงนี้ก่อน puzzle ครับอันนี้ง่ายมากเดี๋ยวก่อนนะเราต้องตี เดี๋ยวขอใช้โอเคใช้ฟอนต์เอ็ดดีกว่าครับ ก็ตี โอเคนะ แล้วก็ตีตรงนี้ปึ๊บเรียบร้อยเปิดแล้ว easy มาก แค่ไปเอาของนะครับผมนี่ตรงนี้เองเอาละไปเอาของกันนะครับผม ปึ๊บเรียบร้อย ต่อไปก็ ออกไปกันเลยนะครับ เอาละ มาตรงนี้ เพื่อออกไปมุมกล้องโอ้ยเนาะ โอเคออกไปแล้วครับแล้วก็มาตรงนี้เลยโอ้ยอะไรวะเนี่ยมอนหมากรุกเต็มเลย เอาละมาตรงนี้ แล้วก็ ดูซิว่าเราซื้ออะไรได้บ้าง กัน ไม่มีอะไรแล้วฮะไหนลองสิอ๋อกด X ค้างโอเค รู้แล้ว งงตั้งนาน อ๋อตรงนี้มีให้ตีด้วยเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผมไอ้บ้าเอ้ยตีอย่างยากเลยไม่เอาดีกว่านะฮะโคตรยากเดี๋ยวไปสู้กับ Vergil ร่างแดงดีกว่านะครับผมโอเค เปิดคอนเปิดเรียบร้อย เอาละเข้าไปกันเถอะ สวัสดีจ้าโจฉันอีกคนหนึ่งยิงไปครับยิงไปยิงไปเฮ้ยหลบได้เฮมเบรเกอร์ซับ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 เฮ้อเฮ้อเชื่อซับซับนี่ไงเฮ้ยหลบได้โอ้โหโดนไปเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนี่ไงลูน่าเฟสต่อยต่อยซับซับเฮ้อโอเค วิลาเบครับยิงยิงยิงเฮ้ยหลบได้หลบนี่ไงไอ้บ้าเฮ้ยนี่ไงต่อยเฮ้ย หลบได้จ้าไหลด้วยคลิกต่อยต่อยซับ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 เฮ้อเฮ้อเชื่อซับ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  มาสิมาสิ อะไรวะ Devil Trigger เหรอโอเค Devil Trigger ครับยิงเวลาเบไปยิงยิงยิงเอาละสามมันสองแบบรับตัวเฮ้ยหลบได้จ้า อย่าตีมันนะฮะเพราะว่ามันตีมันไม่เข้าหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอเคหมดแล้วซับซับนี่ไงซิงเกิลซับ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 เฮ้อเฮ้อเชื่อ โอเคทำอะไรเอ่ยโอเคเสยไม่โดนจ้าซับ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 เฮ้อเฮ้อเชื่อหน้า Devil Trigger ด้วยมาอย่ามาตก ทำอะไรวะเฮ้ยหลบได้จ้าหลบ นี่ไงไหลได้คิกเฮ้ยหลบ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  นี่ไงต่อยต่อยซับซับเชื่อต่อยต่อยเฮ้อเชื่อต่อยต่อยโอเค Rest in peace ไม่โดนเว้ยยิงยิงยิงเฮ้ยจับมันขัดครับนี่ไงไหลได้คิกต่อยต่อย นี่ไงซับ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 ไอ้บ้าไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไหลได้คิกโอ้โหแม่ง Devil Trigger นี่หว่า ดีนะที่ Devil Trigger รับ damage เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยิงไม่หลับเดี๋ยวครับยิงยิงยิงเฮ้ยจับมันขัดหลบได้จ้าโอ้โหต่อสุดท้ายมันโดนไป มาสิมาสิจับมันขัดครับ ไม่โดนจ้า ยิงยิงยิงเฮ้ยเจาะเย้ยเหรอ มายิงยิงเฮ้ยยิงไปไหนวะตะกี้นี้ หลบก่อนครับจับมันขัดไม่โดนยิงยิงเฮ้ยหลบได้หลบโอเค ยิงยิงโอเคจับมันขัดครับไม่โดนจ้าวู้ฮู้ ยิงไปครับยิงไปเฮ้ยหลบหลบหลบนี่ไงโอเคเดี๋ยวติ๊กเกอร์หมดไหลด้วยคลิกต่อยเฮ้ย มาเดี๋ยวติ๊กเกอร์ติงเกอร์ซับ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 มาอย่ามาโตะซับไปซับซับ เฮ้ยหลบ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 นี่ไงเห็นเบรเกอร์เฮ้ยไหลด้วยคลิกไม่โดนไม่ บ้าเฮ้ยมายิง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 ซับมันขัดครับติงเกอร์ไปซับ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 ไม่ค่าเรียบร้อยวู้โคตรมัน <laughs> ได้ rank B นะเอาละ save ก่อนนะครับผม โอเค save เลย เอาละต่อลุย mission ต่อไปกันเลยครับไป Mission ที่ 14 นะครับโอเค ดูก่อนว่าอัพอะไรได้บ้าง Action ตอนนี้มาอยู่ 9,000 item เหรอ เอาอะไรดีวะ 6,000 แล้วกันนะฮะซื้อเลย โอเคเรียบร้อย ต่อไปก็ ไปเริ่ม mission กันเลยครับผมไป เอาละ ไปลุยกันต่อเลยนะครับผม ก็มาตรงนี้นะครับ ไอ้รูปปั้นตรงนั้นใช้อาวุธอะไรเอ่ย ต้องใช้ไอ้ Force Edge หรือเปล่านะ ลองดูนะครับ โอเคใช้ Force Edge ครับ สับไป แตกเรียบร้อย Rock Fragment โอเคไปกันต่อเลยนะครับ นี่ก็ขึ้นลิฟต์ไปเลย เอาละ ต่อไปก็ มาตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วก็มาทาง นี้ แล้วก็มาตรง ทางขวานี้นะครับ แล้วก็ตรงไปนะครับผม นี่ทางก็จะมีให้เราไปนะ ทางปิดครับ แน่นอนก็ต้องเคลียร์มอนกันหน่อยโอ้โหตัวโล่นี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะต้องไปจัดการด้านหลังมันนะครับผมโอเคมันมาแล้วหลบได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หลบไปไอ้บ้าไม่โดนไม่เฮ้ยเรียบร้อยแตกครับเฮ้ยหลบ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 เฮ้อหลบหลบโอเคตุยครับ มีอีกหรือเปล่า มาอีกครับ รอก่อนครับรอก่อนรอก่อนโอเคโลดอยู่นี้ไปด้านหลังมันเฮ้ยหลบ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  โดนจนได้บ้าเฮ้ยเอ้ยหลบได้ครับไม่เฮ้อเรียบร้อยโอเค เราต้องเข้าด้านหลังมันนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โอเคสับไปลบลบโอเคแตกครับเหลืออีกตัวหนึ่ง เอาด้านหลังมาด้านหลังตบตบเฮ้อตบตบโอเคแตก หมดหรือยังเอ่ยโอเคหมดแล้วครับผม เอาละไอ้นี้ทางมันปิดเนาะ เราก็ต้องมาตรงนี้นะครับ เอาละปึ๊บโอเค เข้าไปกันเลยครับผม ปึ๊บ ตรงนี้เราต้องนั่งรถกระเช้าไปนะครับผมโอเคไป แต่ระหว่างทางที่เรานั่งรถกระเช้าไปนี่ มันก็ต้องมีอุปสรรคแล้วนะโอเคไปแล้วครับผม ปึ๊บ เอาละเข้ามาเลยไอ้พวกมารผจญ มากันแล้วมากันแล้ว ไอ้พวกริปเปอร์ครับ ฟอร์เอสมา ยิงลาเปลี่ยนไปเสยซบซบมาสิมาสิเฮ้อเสยซบซบโอเคแตกลาพิสแลดซบซบเฮ้อเสยซบซบโอเคซบซบเฮ้อ ซบซบเฮ้อเชื่อโอเคเอลิเปอร์ตัวใหญ่นี่ไงต่อยต่อยเฮ้ยหลบได้จ้าลูน่าเฟสต่อยต่อยเฮ้ยฟอร์เอสเดี๋ยวไปทิกเกอร์ซับไปซับซับนี่ไงเฮมเบรเกอร์ซับซับเสยเฮมเบรเกอร์มาสิซิงเกอร์ซับเฮ้ยหลบได้เฮมเบรเกอร์ซิงเกอร์ซับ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 เฮ้อเฮ้อเชื่อมาสิแตกกันมะนาวมาหลบได้เฮ้ยนี่ไงซิงเกอร์ซับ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 เฮ้อเฮ้อเชื่อนี่ไงเฮมเบรเกอร์ซับซับโอเคติ๊กติ๊กติ๊กเชื่อได้แล้วนี่ไงเฮมเบรเกอร์ซับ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 เอียซิงเกอร์ไปหลบได้ซับซับนี่ไงซิงเกอร์ซับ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 เพลี่อีกแล้วเฮมเบรเกอร์ไปเรียบร้อยแตกครับ โอเคมาถึงแล้ว เฮ้ยสนุกมากเลยครับตรงนี้ เอาละต่อไปก็ ขึ้นไปบนนี้กันเลยนะครับผม เข้าไปเลยครับ โอเคไอ้ตรงนี้ผมต้องขออนุญาตตัดเลยนะครับผมเนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะงงเนาะทางมันซับซ้อนมากเลยนะครับผมโอเคขออนุญาตตัดนะครับผม โอ้ย กว่าจะออกมาได้ ผมงงทางไปกว่า10 นาทีอ่ะโคตรนานเลย โอเค ออกไปด้านนอกเลยดีกว่านะครับ โอ้ยจอยจอยจอย บ้าเอ้ย โอเค ดูสิว่าเราซื้ออะไรได้บ้าง action ก่อน มีอยู่ 6,000 นะฮะ Force 8 Hembreaker Level 2 ลาพิสและ Judgment Cut ภาคนี้ผมขอไม่อัพ Judgment Cut ถึง Level 2 แล้วกันนะครับผมใช้ยากมากเลยฮะภาค 3 โอเคไป ลุยกันต่อเลยนะครับผมตะกี้ก็ดูว่ามีของอะไรให้ซื้อบ้างนะฮะเอาละมาตรงนี้ ปึ๊บ โอเคตรงนั้นมีอีกนิดมากครับวิ่งไปเลยฮะอย่าไปสนใจ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วู้ฮู้ เอาละโดนไหมครับ อย่าโดนนะฮะอย่าโดนอย่าโดนนี่ไงหลบได้ได้ไปครับต่อยต่อยเตะไป โอเคเรียบร้อยแตกในคอมโบเดียว เอาละตรงนี้จะมีอีกตัวหนึ่งครับผม เอาละกระโดดไล่ด้วยคลิกต่อยต่อยโอเคแตก เอาละ ตรงนี้เลย ทีนี้ก็เอาไปจากร้านตรงนี้กันครับ เอาละ แล้วก็ตรงไปยาวๆเลยครับผม ทีนี้แล้วก็จบ mission จ้า โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับให้ใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสวัสดีครับเหล่านักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบายจ้า part นี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับผมเนื่องจากว่าผมตัดไอ้ช่วงที่เป็นเขาวงกตไปนะโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย